ขอบพระเจ้านะครับวันนี้ ขอให้สันติสุขจงมีแด่ประชากรของเจ้านะฮะ พี่น้องครับวันนี้พวกเราทุกคนได้มาที่นี่เพราะว่าเรารักพระเจ้าใช่ไหมครับ แล้วก็มาเรามานมัสการด้วยสติใจของเรา พี่น้องพระเจ้าของเรารักของเราทุกคน ขอบคุณพระเจ้าในการดำเนินชีวิตตลอดเวลา5วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ที่พระเจ้าทรงคุ้มครองในชีวิตของเรา นี่คือพระคุณความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มาต่อเราทุกคนนะครับ และก็ขอบคุณพระเจ้า ที่วันนี้พวกทุกคนได้มีโอกาสได้มาร่วมนมัสการพระองค์ พี่น้องครับเวลาที่เรานมัสการพระองค์เราไม่ต้องไปอายใครนะครับ ถึงแม้ว่าในโลกนี้เราจะคิดว่าเราเป็นบุคคลมีอายุมากแล้วนะฮะแต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเราเป็นยังเป็นเด็กของพระเจ้าอยู่ยังเป็นลูกของพระเจ้านะฮะ เพราะฉะนั้นเรานมัสการพระเจ้าเราใช้ใจจิตใจของเรานมัสการพระองค์ และในเช้าวันนี้ ผมจะนำพี่น้องนมัสการพระองค์ และผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนวันนี้จะดูว่าผมในสมเกียรติจะนำเพลงยังไงนะฮะพี่น้องไม่ต้องคิดอย่างนี้นะฮะ พี่น้องผมจะนำพี่น้องนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราทุกคนจะ นมัสการพระเจ้าร่วมกันด้วยความรักของเราที่มีต่อพระเจ้า และในเช้าวันนี้ผมจะนำพี่น้องร้องเพลงเพลงหนึ่งนะฮะ ชื่อเพลงว่าเราจะเดินในทางของพระเจ้าแน่นอนทีเดียวในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันถ้าเราไม่เดินในทางของพระองค์ในการทำสงครามแต่ละวันนะฮะ เราก็จะแพ้นะฮะเพราะเราใช้ความเชื่อของเราที่ผิดหรือว่าเราเดินอยู่ในทางที่ผิด แต่ถ้าเรามั่นใจได้เดินอยู่ในทางของพระองค์เราจะเป็นดังนกอินทรีและเราจะปีนข้ามเหนือปัญหาต่างๆทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าและวันนี้เป็นวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนได้มานมัสการพระองค์เพราะพระเจ้าทรงนำเราและตรงนี้เราจะลุกขึ้นด้วยกันพี่น้องทุกคนลุกขึ้นที่จะนมัสการพระองค์ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะฮะ คือว่าเราจะเดินในทางของพระองค์ เราทุกคนได้ตบมือด้วยกัน เอเมน เอเมน เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยอยู่ชีวิตของเราเราที่มีปัญหา เราที่มีปัญหาพระองค์บรรเทาฮาเลลูยา เป็นกำลังใจเรา ความสุขเราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยอยู่ชีวิตของเรา มีปัญหาเราบรรเทา เป็นกำลังให้เรา ความสุขเราจะมาเราจะเป็นนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง ไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว เอ้ามีกำลังสู้ไปสู้สู้มีกำลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ขอบคุณพระเจ้านะขอให้เราลองเพลงอีกรอบหนึ่งขอให้ทุกคนได้ตบมือร่วมกันนะ เราจะเดินในทางของพระเยซู เพียงแต่พระองค์คอยดูชีวิตของเราฮาเลลูยาขอพระเจ้ารับเกียรติ เราจะมีปัญหาเราบรรเทา เป็นกำลังให้เรา พบความสุขเราจะเป็นดังนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง ไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีกำลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซูเราจะเป็นดังนกอินทรีรอบหนึ่ง เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง องค์ทรงแข็งแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว อ้าว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีกำลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าได้รับเกียรติจากเราทุกคนในเช้านี้ที่นมัสการร่วมกันนะฮะแน่นอนทีเดียวถ้าเราได้อยู่ในพระทางของพระเจ้านะฮะ มีพระเจ้าทรงคุ้มครองดูแลชีวิตของเราเช่นเดียวกันในการดำเนินชีวิตเราแต่ละวันนะฮะหากเราลืมพึ่งพาพระเจ้า การดำเนินชีวิตของเราก็จะล้มเหลวนะฮะเราจะแพ้สงครามแต่ถ้าเราวางใจและเดินอยู่ในทางของพระเจ้า พี่น้องทุกคน จะมีชัยชนะเหนือมาเราทั้งการเราทุกคนนะฮะ มาช่วยกดให้หน่อย และพี่น้องเราเป็นประชากรของพระเจ้าอาเมนไหมครับ เราเป็นทหารของพระเจ้าอาเมนไหมครับ และเราเป็นลูกของพระองค์อาเมนไหมครับ และเราพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าเนี่ยฮะ ฮาเลลูยา มาเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันเจ้านี้ เรา จะไม่ทำด้วยจิตใจของเรานะครับ เราจะร้องเพลงเพลงชื่อว่าให้พระพรหลั่งไหล ขอทุกคนตบมือกันครับ ป้า เรา ร้องเพลง เพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุธี ด้วยสุข สุขใจ เข้ามากับเรา มาเต้นรำมาร้องรำเพลงชื่นมาเพราะเรารัก พระเยซู องค์พระเจ้าเรามาร้องเพลงพระเจ้าอีกรอบหนึ่งครับ เรามาร้องเพลง เพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุธี ด้วยสุข สุขใจ เข้ามากันเรา เต้นรำ ร้องรำเพลงชื่นมาเพราะเรารักพระเจ้า องค์พระเจ้าให้พระผู้ความรักเป็นของเรา พระผู้ความรักเป็นของเรา เรารักษาทุกใจ ให้พระองค์ไว้ทุกวัน ให้พระผู้ความรักเป็นของเรา เรารักษาทุกใจ เราไว้ทุกวัน เรามาร้องเพลงรักกันครับ เรามาร้องเพลง เพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุธี ด้วยสุข สุขใจ เราร้องเพลงชื่นมาเพราะเรารักพระเจ้า องค์พระเจ้าให้พระผู้ความรักเป็นของเรา ให้พระผู้ความรักเป็นของเรา เรารักษาทุกใจ ให้พระองค์ไว้ทุกใจ ให้พระผู้ความรักเป็นของเรา เรารักษาทุกใจ ให้พระองค์ไว้ทุกใจ ให้พระองค์อะไรกับพวกเรา ให้พระองค์ไว้ทุกใจ ให้พระองค์อะไรกับพวกเรา ให้พระองค์ไว้ทุกใจ เอเมน พระเจ้านะคือแบบนี้เรานมัสการด้วยจิตใจของเรา พระเจ้าทรงชื่นใจเราที่นมัสการพระเจ้าของเรา พี่น้องครับเรามาร้องเพลงชุดนี้สุดท้ายของพระเจ้ากันครับชีวิต เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ใน ชีวิตของเราอยู่ในพระองค์ อาเมน ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตของเรา เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ความวางใจอยู่ในพระองค์ชีวิตของเรา เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิต เราอยู่ในพระองค์กำลังของเรา กำลังใจของเรา เอเมน ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ความใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์เราจะสรรเสริญด้วยสิ่งที่ เราจะสรรเสริญด้วยสิ่งที่ ด้วยสิ่งที่ ด้วยสิ่งที่ ความวางใจอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิต เราอยู่ในพระองค์เราอยู่ในพระองค์หัวใจเราอยู่ในพระองค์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  ในพระองค์ฮาเลลูยา ขอเราทุกคนอยู่ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าเป็นผู้รับเกียรติจากข้าพเจ้านมัสการพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่ทรงเหลือข้าพเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงใจข้าพเจ้าทุกคนและขอพระเจ้าทรงรับเกียรติจากข้าพเจ้าในเช้าวันนี้พี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมจะ พี่น้องทุกคนใช้เวลาส่วนตัวที่จะบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์ และเรารักพระองค์และเราจะสรรเสริญพระองค์ตลอดไป ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ทรงช่วย ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ข้าพระองค์จะนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงแตะต้องเพลงจิตวิญญาณของข้าพระองค์ให้เจริญขึ้นข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ทรงช่วย กดลงให้นะ พระเจ้า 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 พี่น้องที่รักพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่ข้าพระองค์จะถวายกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แต่ข้าพระองค์จะอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจที่ขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แต่ข้าพระองค์เผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงความรักข้าพระองค์นั้น และก็ขอพระองค์ทรงช่วย ข้าแต่พระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็น ผู้ดูแลในยามที่ข้าพระองค์มีปัญหา และก็ขอพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นเพื่อนในยามที่ข้าพระองค์เหงาข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าพระองค์ข้าพระองค์รักพระองค์ และในช่วงนี้ ประชากรของพระองค์ได้เข้ามาที่นี่และนมัสการพระองค์ และข้าพระองค์ ขอมอบ เกียรติให้พระองค์ของพระเจ้ากิจจากข้าพระองค์ และก็ขอพระองค์ที่พระเจ้าทรงยอมเสียพระโลหิตของพระองค์ในกางเขนเพราะพระเจ้าทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาเจ้านี่คือความรักยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้าพระองค์ และไม่มีสิ่งใดที่จะมาแทนความรักของพระองค์ได้ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เราจะร้องเพลงด้วยกันนะขอให้เพลงข่าวที่ถามเราในช่วงนี้ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้กับเรา อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลาอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้กับเรา อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจของพระคุณ พระเยซูจะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลาข้าประสงค์ทุกสิ่ง ข้าประสงค์ทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าประสงค์ทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าประสงค์ทุกสิ่ง จะดีเท่าไรเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ขอเราเป็นเพลงอีกรอบนะครับ ข้าจะครองในสิ่งใดๆฝากเอาไว้กับพระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจของพระองค์พระเยซูตรัสกับข้า พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าประสงค์ทุกสิ่งได้โดยพระองค์ ข้าประสงค์ทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าประสงค์ทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าประสงค์ทุกสิ่ง จะดีเท่าไรเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอข้าประสงค์ทุกสิ่ง ข้าประสงค์ทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าประสงค์ทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าประสงค์ทุกสิ่ง จะดีเท่าไรเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอข้ายินดีและสุขใจ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่จะครองชีวิต ขอพระเจ้าข้าพระองค์ มีสันติสุขเมื่อได้อยู่กับพระองค์ ชื่นใจเมื่อได้สรรเสริญพระองค์ ข้าพเจ้าข้าพระองค์รู้สึกชื่นใจเมื่อได้สัมผัสกับความรักของพระองค์ และข้าพระองค์รู้สึกอุ่นใจเมื่อได้รู้ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะเผชิญทุกสิ่ง โดยด้วย ใจในพระองค์พระบิดาเจ้า พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในเช้านี้และตลอดไปพระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าทรง ขอพระเมตตาของพระองค์ทรงแทนข้าพระทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าและขอพระเจ้าทรงเปิดหูตาใจเป็นจิตวิญญาณของข้าพระเจ้าวันนี้ที่จะรับชนะคำของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ